อยู่ไหน เออ เหรอ มืดไม่ทันหรอกวันเนี้ยเอาเรือลง เอาเรือลงไม่ทันหรอก อะไรนะ พรุ่งนี้เหรอ ไม่ไปทำไมจะไปพาไปเที่ยวไหนอะ อะไรนะ อ๋อไปพรุ่งนี้เลยเหรอ อ้าวเห็นที่แรกบอกจะไปวันที่1พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปไหน เออ ทำไมอีกอะ อ๋อ เออกลับมาขายดีป่ะ เออ ก็ดีแล้วจะได้มีตังค์ อะไร ง่วงเหรอ เออ เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนเยอะๆ เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนเยอะๆเลย นี้ก็นอนเยอะๆเลย
ไม่อยู่ไหม โอ้ยโตเร็วๆเร็ว
เรียบร้อย เออได้ปลาอะไรตัวแรกเลยเนี่ย
แล้วเจ๊สิงสวรรค์ไง
เสียสวรรค์ <laughs> โทรมาพูดได้ปลาเลยเพิ่งตัวแรกเลยเนี่ย
กัดทีแรกเลย
เพิ่งกัดทีแรกแล้วเพิ่งได้ตัวแรกเลยเนี่ย <laughs> เออโอเคแค่นี้ก่อนนะ ไม่ไอ้ฟานไปเดินตีวันนี้ แยกกัน
เข้านี่พอดีเลย
แยกวง เออแยกวงวันนี้
เฮ้ยสวิงขาดเลย
โอเคแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับตอนนี้ไซส์3กว่าครับ
อ้วน
นี่ครับคัน Forrest 8-16 นะครับสาย PE Z เอ้ยนะครับ สายหน้า Duraking 60 ปอนด์ครับตัวเบ็ด V b a t 5O นะครับ กับไซส์3กว่าๆนะครับชะโดตีเลาะเรียบๆซุ้มไซส์นะครับจับเลยครับ
สวยฝั่งนี้ก็สวยเอาไงดีวะเนี่ย
เรียบร้อย ตัวนี้ทะลุอยู่นะครับ
สวยเอาไงดีวะเนี่ยคุยฝั่งนี้ก่อน
ทะลุ นู่นก็สวย
ไหนด้วยติ
ปล่อยนะครับ แข็งแรงอยู่ครับ
ครับ
ไปไม่ถึงดวงดาว ไป
เรือมัน
ถึง จะออมแรงไว้ตีจุดไฮไลท์ก็ได้นะ
เอาไม่ได้ เอาก็ไม่ได้ปลาเลย ตีจะได้เหรอ
โอ้ย เอาละ เอาละ เอาละอุ้ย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  อุ้ยมอเตอร์ไซค์ปิดก่อน
ลองพี่หน่อยไปยัง
ปิดอยู่วะปิดอยู่วะ
บอยมาหลัง
ปิดอยู่วะ
มาหลังมาหลังที่
ไปข้างหลังไปข้างหลังเดี๋ยว
ข้างหลังไปข้างหลัง
ให้ทอมมาอยู่กลาง
เดี๋ยวมันเข้าหาง
โอ้ย ไปสวิงมา
เอาจริง เอาไกลไม่เอา
PE 2นะครับ
นี่ครับ PE 2สัก4 Z เอ้ย
ปักสี่เซตเอ้ยปากคนโหดนะครับโอ้ย
เรียบร้อย ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ นี่ครับ
เข้าเบ้าไปเลย
กัดของผม 2 ทีไม่โดนนะครับกัด
เข้าเบ้าไปเลยครับ เฮ้ยตัวนี้โดนมาแล้วพี่ปุ้ยเนี่ย
เหรอ เออ
ไปคันไปคัน
อ๋อค่อยเดินเบ็ดมาแล้ว
ที่ตาใช่ปะ
ตายยังมีรอยแผลเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปแล้วกันนะ
สงสารครับ
เราก็ปล่อย
เดี๋ยวไปเป็นปากเกมกันใหม่นะครับ
กัดดุด้วยตอนนี้กัดของผม2ทีครับไม่โดนครับซ้ำของน้าทอมเรียบร้อยแล้วครับ
ปลายคันนะครับปลายคัน
ปลายคันเลยกัดปลายคันเลย กัดเสร็จ
ตกใจเลยปลายคัน
กด ปลายแทบหักเลยครับ นี่ครับ PE 2 Z เอ้ยถัก4ครับตัวนี้
แม่งกระชากเลยว่าตัวเล็กนะที่แรกอ่ะ
ตอนกัดของพี่ทีแรกนึกว่าตัวเล็ก
อืม
นึกว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ตอนกดของไอ้ทอมโอ้โหเฮียแม่งกดอืดอืดอืด ชิบหาย
ใจเลยครับ
กระชากกระชากกระชากคอนกระเด็นเลยอ่ะ
กระชากหัวทิ่มเลยอะ
เนี่ยใหญ่จริง
ไอ้ทอมผ่อนไม่ทันเลย
ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย นี่ครับเหยื่อยาง Z เอ้ยนะครับ กับสาย PE Z เอ้ยนะครับ
รอหมดแล้ว
เรียบร้อย สงสารเดี๋ยวให้อยู่หน้าก็ได้ปะ ถ้าพลาดคราวนี้นี่มึงโดนแบนยาวเลยนะ
ได้ เฮ้ย โอ้เป็นงอเลยเหรอ
<laughs>
โอ้มันกัดเป็นเบี้ยว
เองพลาดหลายรอบแล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
ตาทุกคลองอ่ะอยู่แม่งคลองเนี่ย